เพิ่มน้ำตาลในเลือดบ่อุ้ยตัวนั้นคือเป็นตาหักแต่ ท่อนั้นร้อยหนึ่งบ่ครับ เออ ท่อละร้อย ท่อเป็นท่อเป็นถุงก็ได้เป็นตาหักนอนตอกปอกจ้ะ แล้วอุ้ยอ่อนซ้อนเท่าเรา เต็มตาเลย น้องเจ้าของเองบ่ครับเนี่ย โอ้ยอ่อนซ้อนพวกมีหนองเท่าเด้ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขนครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเสาร์วันศุกร์ครับอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานี ตลาดมีทุกเสาร์วันศุกร์ครับสำหรับผู้อยากมาเลาะมาเที่ยวพี่น้อง อู้ยไปหาเบิ่งครับเป็นตลาดพื้น ตลาดบ้านๆนะครับสินค้าพื้นบ้านครับอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง มีสุอย่างสุแนวหาแนวใดๆก็เอามาขายแนวนั้นครับ ไปเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกัน โอ้มีหมอลำพร้อม ช่วงนี้ฤดูกาลนี้ หลีกหนีบ่ได้ก็สิแม่นผักครับผักหลายแฮง หมอลำทางไหนน้อ สาวน้อยลองหมอลำ พี่ทางพี่มันแก้วบอระเบือ ช่วงนี้อีกอย่างครับก็สิเป็นมันอุ้ยมันเราคือหัวใหญ่หัวงามแท้ โลละยี่สิบบาทเด้อครับเพิ่นขายพุ่นนะ อุ้ยหัวใหญ่หัวงามอีหลี
กางเกงในรูปแบบยกแพ็คขายถูกราคาส่งค่ะแพ็คละห้าตัวหกสิบบาทตกตัวละสิบสอง
เป็นตาโยตาย่อนใส่แท้น้อทางพี่ หมอลำหน่อย
ยืดหยุ่นได้
อุ้ยเทาเทา เทางามๆเต็มตาเลย
เกินราคาสิบสองบาท
งามงาม
ซึ่งปกติ
มีเทามีดอกหอม
ตลาดทั่วไป
บ่เอาว่าเฮาดอกผักอันนี้
สิบจ้ะ
เอาไปลวกครับสิบบาทแล้ววะ
สิบบาท
โอ้ยอ่อนซ้อนเท่าเรา เต็มตาเลย น้องเจ้าของเองบ่ครับเนี่ย โอ้ยอ่อนซ้อนพวกมีหนองเท่าเด้ อ่อนซ้อนเท่าเราหนองเราเอง เบิ่งผักเราทำมัดละสิบบาทได้ดอกดอกหอมบัว คนนะเท่าเรากระป๋องละเก้าบาท ได้จะพักมาเนี่ยแต่ว่าเอาไปเฮ็ดมันหวานในในดอก
ไปหนึ่ง
เออไปหนึ่ง
เป็นตับก็ได้
แม่นครับมันหวานเด้
แก้วก็แซ่บ
เอาไปเฮ็ดหยังกระแสบเราอะ ดอกผักบัวครับช่วงนี้ดอกผักแน่ผักแน่ครับโอ้หลายแฮง มาอีกแล้วปุ้ยอลังการที่เจ้า ไก่ย่างคุ้มคำ ปาดวันนี้เรามีเปียงปลาเค็งนำ ปลาเค็งใหญ่ ตัว โอ้คือสีเหลืองงามแต่ละเราเปียงยังไงเนี่ย ขายเป็นตัวเลยป่ะครับเนี่ย
ครับ
ตัวละ
ตัวใหญ่สี่สิบบาท
ตัวใหญ่สี่สิบ มีหลายราคาครับแล้วแต่มักน้อยมักใหญ่ สามสิบสี่สิบอลังการคือเก่าไก่ย่างเราวันนี้เราย่างฮอดปลานำเบิ่งครับสุดยอด ไก่ย่างเจ้าเดียวที่อลังการขนาดนี้ หลายๆตลาดกับแม่นเพิ่นนี่แหละครับ ย่างคนเดียวบ่มีไหม้แล้วว่ารุ่นนี่ ชำนาญแล้ว ปลาก็บ่ไหม้ไก่ก็บ่ไหม้ <laughs> คุยกับพ่อค้าเฮืองบ่ได้เด้อเราสิไหม้เด้อ <laughs> สุดยอดปะนะ บ่ไหม้อีหลีเด้อครับแล้วย่างไปเอาปลาเสืออยู่กับบ่ไหม้ <laughs> ขากแนวผู้ชำนาญการ แม่นเฮาปีนแล้วปีนอีกก็ยังดำ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับไฟครับอุ้ยทางนั้นแม่นหยังซะนะปลาปลาสลิดบ่นั่นเฮ้ย สลิดอีหลีเด้อนะ อู้มาเบิ่งปลาก่อนพี่น้องครับ อู้เรามีปลาสลิดปลาดุกนา ปลาคอนนา อู้ยหลายแห่งครับช่วงนี้ฤดูกาลนี่ก็สิแม่นปลาละพี่น้องครับ นี่เด้ ปลาช่อน ปลาคอปลาดุกครับ ราคาคือกันครับแต่ละเจ้าเริ่มต้นตั้งแต่ บางเจ้าท่านมีตัวน้อยๆก็โลละร้อย ฮอดร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบาทครับแล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่แล้วแต่ขนาดมัน
ได้ตัวละร้อยเดียวเลย
ทางนี้มีแมงซอน
ปีนึงเดียวได้เป็นสิบโล ก่อนได้แปดโล มันเป็นแบบ
ปลาไหลปลาไหลครับจวงปลาดุกปลาคอ ทางนี้ผักชีแม่นผักเด้อพี่น้องพุ่นนะ อลังการผักกาด ตีนหมีผักกะหล่ำ ช่วงนี้ฤดูกาลนี่ก็สิแม่นผักแหละพี่น้องครับหลายแห่ง ขาดบ่ได้ก็สิแม่นผักครับช่วงนี้ ชมเบิ่งบรรยากาศนำกัน อุ้ยดอกผักผักอันนี้พี่น้องผักสะเดาไหมสะเดาออกหลายเด้อครับช่วงนี้ มันฮอดยามมันล่ะ สะเดาบ้านสะเดาป่าเฮานี่ล่ะพี่น้องครับสะเดาป่า จากธรรมชาติกำลังออกหลายครับกำลังมาหลาย เมื่อนี้ของแปดคือจังบ่ค่อยมี หารอเบิ่งก่อนครับมีแนวแปลกๆบ่ แต่ว่าผักกันหลายแห่งมาเนี่ย หืม ใช่ล่ะ อ๋อเราเปลี่ยนแนววะ
เออแล้วเดี๋ยวเป็น
หาเบิ่งแนวแปลกแนวแสบพี่เด้
จันอ่อน
นางจักจั่นเฮ็ดบดน้องงัว น้องงัวบักหอยครัว มีสุอย่างสุแนวครับมีแต่แนวแสบ บักขามเปียกก็มีบักขามเปียกแกะเม็ด หรือว่าจะเป็นหนังเค็ม
ถุงละสามร้อยจ้ะ
ถุงละสามร้อยแล้วว่าน้องงัวแล้ว ไข่มดแดงก็จังบ่ทันหลายพี่น้องครับช่วงนี้ ว่าสิไปรอเบิ่งไข่มดแดงหั้นนะ บ่ทันค่อยเห็นมีอยู่เจ้าหนึ่งครับไข่มดแดงเพราะว่าบ่ค่อยหลายปานใด มันแล้วแต่ <coughs> มันแล้วแต่อิหยังก่อนล่ะ มันแล้วแต่ บ้านแต่ช่วงเวลาช่วงฤดูกาลของมันครับเพราะว่าเดือนนี้มันก็ยังเป็นช่วงหนาวอยู่ จักหน่อยเด้อพี่น้องครับประมาณเดือนมีนาพุ่นล่ะ กุมภาปลายเดือนกุมภามีนาเนี่ยก็เริ่มมาหลายแล้วครับ โอ้ยผักสะเดาแล้วไหม ครับทางนี้ปลาหน้ามกหนู เบื้องผลเบื้องอิหยังก็ ผักกระเดาไหม โคนบางใหญ่เลยพอมีแนวกินกับ สะเดาน้ำบานเฮา มัดใหญ่กำใหญ่ๆเลย กำง่างเลยช่วงนี้ <laughs> อุ้ยจักบาทแล้วแม่กำใหญ่ๆนั่น กำละสิบบาท โหดพอต้องมีลาบมีป่นสละจังจังกัน อืมงั้นบ่ขมแห้งแม่แล้ววะ หาเราเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่มีแนวลาบมีแนวป่น หามีแนเมนูป่นเมนูลาบแม่นอยู่ครับ โอ้แถวนี้โล่งโล่งหลายขนาดช่วงนี้ เนาะปกติสิมีผู้เฒ่าแถวนี้เนาะ มากับแม่บ้านคือเก่าครับ บ่ค่อยมีสินค้าช่วงนี้สิเป็นแต่ผักครับผักหลายหลาย ไข่มดแดงอิหยังจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยมีบ่ทันมาครับจั่งใดก็เลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันก่อนครับเก็บบรรยากาศตลาดบ้านๆสินค้าพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลมาให้เบิ่งพี่น้องครับ พี่เด้พี่ อู้ตีโค้งเลย มื้อนี้เราคือตีโค้งเข้าไปแนวนั้น
มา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 ซื้อผู้ชาย
<laughs> มาเสียเรามีบักขามมี เม็ดผักผักขี้เหล็ก มีแต่ของแซ่บๆ <laughs> แขวบ่ดีแม่ ยำบ่ได้ ในนี่ไผแม่นอิหยังเนี่ย เตา อย่าพูด <laughs> ปะ ปลาไห่ปลาหน้าปลาคอ ปลาคอนา เบิ่งครับอู้ข้าวโพดเราทั้งคน
หอมนี่มันห้าบาทห้าบาท
อืม
แม่นี่แล้วแต่ประจำมันที่มันอยู่ละแม่
พอไม่แน่ใจเนาะ พูด
น้ำเรามาจากบาท
เห็นปะ
เอาไปอะไรอ๋อปลา
บ่
ไปแล้วค่ะส่งแม่ขีดละสิบบาท
อันนี้จักบาทแม่เนี่ย
สิบบาทจ้า
ตัวนี้สิบบาท
หมดสิเป็น เศร้า เศร้าเป็นสี่สิบพวกโมเมน
เอาปะ นี่จะใบลอย
สี่สิบค่ะ เอาบวบเอาผักหอมหรือเอาสี่
เออเอาแบบ เอาใส่กันโดดไหม
ตัวจ้างห้าบาท
เอาบวบ
มันละห้าบาทตัวนี้
เอาบวบถุงหนึ่งแม่
บวบจ้าเฮ็ดเก้าบาทบวบของเฮ็ดเก้า
เสื้อบักบวบกับผักหอมครับให้แม่บ้านซื้อ จักได้หยังแหน่ได้แต่ผัก โอ้
อะไรทราบว่าบวบ เจ็ดสิบบาท
ไป เลาะครับวันนี้ โอ้ข้าวโพดเรา โปนเปลือกกองอาญะเยอะ
น้ำหาแม่ค่ะวะ
ข้าวโพดข้าวโพดอะไรยังก่อนละเพื่อนเดินข้าวโพดหวาน คือหอมแท้เด้ทางนี้ ก้านยาวบักทุเรียน ทุเรียนพันธุ์ก้านยาว โอ้ยหอมหอมมันหอนยามมันแล้วบ่ฮะ สุดยอดครับบรรยากาศตลาดเอ้ยคนหลายคนหลายมื้อนี้ แต่ว่าของขายก็ตามฤดูกาลมันครับถือว่ายางเลาะเบิ่งบรรยากาศเอาบรรยากาศนำกัน
ดูของกินก่อนเลยดูอะไรก่อน หมูตายหมดตายแมงวันตายกินหน่อยตายหน่อยกินหลายตายหลาย
เบิ่งแหน่พี่แนวแซ่บเหรอ
บาทจ้าบาทแต่น้ำอ้อยค่ะ
สิบบาทเก้าบาทก็มี
จ้าจ้าบาทก็มี
เพิ่มน้ำตาลในเลือดบ่
ตาล
อุ้ยตัวนั้นคือเป็นตาหักแต่ ท่อนั้นร้อยหนึ่งบ่ครับ เอ
ตัวละร้อยก็มี
อ ท่อละร้อย ท่อเป็นท่อเป็นถุงก็ได้เป็นตาหักนอนตอกปอกจ้ะ แล้วเห็นดีๆเด้อ
น้ำอ้อยบ่พ่อ
เบิ่งเอาเด้อครับ
สิบบาทจ้าบาทจ้ะ
แบบเป็นตาหน่อยๆก็มีเด้อครับเอาไปเอาไปวัด
เจ้านี่สิบ
เต้า
แอนเอาเจ้าน้ำหลายๆสามอันหาสิบ
น้ำอ้อยเอาไปใส่กาแฟหรือว่าสิเอาไป ไปกินบ่ผู้เฒ่าเพิ่นจะไปกินกับข้าวนะพี่น้องครับ
ก็ว่าหาผักขี้เหล็กมาให้แนวสั่น
อุ้ยผักทางนี้
รถออกมาแนมๆเบิ่งน้ำหมู่นี่นี่แหละถ้าใกล้ๆเฮานี่ สองวันยอดกูยอดได้สิบห้าสิบบาท
อื ม พอแล้วกินแต่ผักไม่ได้นะ แกนผักงามเอาอีกบ่แล้ว พี่ผักทางนี้แห้งงาม กะหล่ำหัวยี่สิบห้าบาทจะได้มาหัวจักบาทนะ โอ้ นี่ยี่สิบห้าบาท <laughs> เสียงกันได้ยินดังสามกิโล <laughs> หาเราบางแนวแสบไปน้องครับเอา
ซื้อหวยบอกเพื่อนว่าที่หนึ่งสามสิบล้านยังบ่ได้ว่านั่งไล่ขายแนวนี่
แม่นบ่
เออ
ผู้อ่านขายปลากับเหมาในตี้
เหมาอยู่เหมาใบหนึ่ง
<laughs> ถ้ามันถือคือเพิ่นตัว
เอาจะเครื่องตัวอยู่บ่เอาจะเครื่องตัวอยู่บ่เครื่องโลอยู่บ่ ตัวใหญ่เด้งวันนี้
เอาเครื่องตัวได้บ่
เครื่องตัววะ
<laughs>
เอาวะ
ปลาเขียงโลเท่าไหร่ซ้ำเก่า
เอาเก่าล่ะ
ร้อยเศร้า
แมน
อันไปลงขายน้ำเขาอยู่บ่วัดคุ้มคำ
บ่ค่าที่ถูกก็ดอกก็อย่า
<laughs> ค่าที่ถึก
ได้กำไรหลายวะ
แมนซ้ำหาให้เขาเว้ย
มันจักว่าเงินในกำมือมีจักบาท
ๆกระโพดเนาะ เหลือเงินอยู่เจ็ดสิบบาทพอดีเอาเจ็ดสิบบาทมานะ
อะ บาทดี ไม่หลาย
ให้จงไปซื้อแนวใหม่เนี่ยก็บ่
<laughs> คักเนี่ย
ทั้งถุงฟรีหาเอาตัวใครให้เนาะ แมน
สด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 ครับปลาเข็งเราเลี้ยงเองขายเอง
บาทครับใครๆครับ
บัวน่ะเอ้ย
ไข่เต็มท้อง เอ้ ย
<laughs>
ไข่เต็มท้องเด้อ
ไข่เตรียมทอง
แมน
คันมันบ่ไข่ก็
ไข่เต็มท้องครับ
ก็เอาไข่แซว ปลาเอาไปลอยก่อน
ครับ
มันหมานมันหมาน
ให้ไหลบังปังกัน
<laughs> สาธุ แนวแสบครับข้าวหลามก็มี โอ้ตลาดเพิ่นมีแต่แนวเป็นตาแสบเด้อครับสินค้าตามฤดูกาล อาหารตามฤดูกาลครับหลายๆอย่าง ลาบเทาแจ่วบอง หอมคัก ตลาดเพิ่นมีอยู่ทุกเช้าเด้อครับทุกเสาร์วันศุกร์ นี่ล่ะตลาดเพิ่นอยู่ตลาดตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ที่ว่าการอำเภอกุดข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้องครับตลาดเพิ่นตั้งอยู่นี่แหละ มีทุกเสาร์วันศุกร์ครับ งบเฮาจักจักร้อยเมื่อกี้
ขามหวานเพชรบูรณ์จ้าซิมได้เด้อบ่ซื้อก็ซิมได้จ้า ยิบซิมแม่
<laughs> บ่ซื้อก็ซิมได้แล้ว
ซิมแม่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ มะขามหวานเพชรบูรณ์แล้ววะบ่ซื้อก็ซิมได้
บ่ซื้อก็ซิมได้จ้า
<laughs>
หวานค่ะบ่หวานค่ะเลยค่ะ
ยันเบาหวานขึ้น เอา นี่แหละพี่น้องครับบรรยากาศตลาดวันนี้ครับตลาดเช้าอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีสินค้าก็สิมีประมาณนี้ครับ
ถ้าเด็กน้อยย่างเพิ่นก็ขาย
ของป่าก็ บ่ค่อยหลายพี่น้องครับ เป็นสินค้าตามฤดูกาลเนาะช่วงนี้เนาะเฮ็ดถ้าช่วงที่ของหลายสุดก็เป็นช่วงเฮ็ดออกพุ่นล่ะพี่น้องช่วงเฮ็ดออกนี่หลายแฮง กับช่วงไข่มดแดงจักหน่อยก็สิพอมีครับแต่ว่าบ้านเฮามันก็ บ่หลายปานนั้นนะ ถ้าไข่มดแดงช่วงหลายๆจะอยู่ตลาดแถวตลาดช่องตะอู ตลาดช่องเมฆ หรือว่าตลาดไทยลาวครับจะหลาย จะหลายแห้งเลยล่ะแต่ถ้าเป็นตลาดนัดบ้านๆเฮาจังซี่ก็ถึงแม้จะมีก็บ่หลายครับ ก็เจ้าละนิดเจ้าละหน่อยจังซี่นะ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ทันมาเลย ยังบ่ทันมีครับช่วง อู้บรรยากาศ
เขตยานาวาค่ะต้นสังกัดโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่บ้านจงมั่นใจได้เลยเนาะของเรามาจากบริษัทไทยวาโก้แน่นอนอาจจะเรียกอีกอย่างก็คือของดรเพียงผู้ยิ่งใหญ่
เอาสุดตลอด สุดตลอด <laughs> สุดตลาดแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละบรรยากาศตลาดวันนี้ครับเช้านี้
ก็ว่าได้ ของเครือสหพัฒน์มีตั้งหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะคะ
ที่อำเภอกุดข้าวปุ้นบ้านเฮา
ไม่ว่าจะเป็นฝ้ายเวียนนาวาโก้ปอบลายเจเอค่ะก็อย่าลืมนะคะล้วนแต่เป็นของเครือสหพัฒนพิบูลจำกัดค่ะ
อุบลราชธานีครับ
ก็อย่าลืมนะคะเชิญ